せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่61 ครั้นมาถึงประตูใหญ่ทิศใต้ ระหว่างที่รอให้ทหารยามตรวจสอบเพื่อผ่านด่านนั้น ฮูหยินผู้เฒ่าเซินที่ไม่ได้ปรากฏตัวต่อหน้าคนตระกูลไปมาหลายปี ได้พาเซินไฉโหรคุณหนูสามที่ตอนนี้เติบใหญ่เป็นแม่นางเต็มตัวมาเผชิญหน้ากับคนตระกูลไปที่หน้าประตูเมือง แววตามีความสุขที่ได้เห็นผู้อื่นเป็นทุกข์ของฮูหยินผู้เฒ่าเซินนั้นดูออกได้ไม่ยาก ตระกูลไปประสบเคราะห์กรรมอย่างกระทันหันในครั้งนี้ คือข่าวอันน่ายินดีเทียมฟ้าสำหรับคนตระกูลเซินอย่างมิต้องสงสัย ไม่ทราบว่าจงใจหรือไม่ได้ตั้งใจ ครั้นมองเห็นคนตระกูลไปถูกไล่ออกจากเมืองหลวงอย่างน่าสมเพชเหมือนหมูเหมือนหมา ฮูหยินผู้เฒ่าเซินก็กล่าวเสียงดังกับหลานสาวที่อยู่ข้างกายว่า โชคดีที่ตอนนั้นพวกเราตระกูลเซินมองการไกล มิเช่นนั้นหากแต่งคนตระกูลไปเข้าบ้านจริงๆ วันนี้เวลานี้ก็คงติดร่างแหไปกับตระกูลไปด้วย ไม่มากก็น้อย นี่เรียกว่าภัยพิบัติจากฟ้า พวกเรายังหลบหนีได้ แต่บาปกรรมที่ตนเองทำไว้ไม่มีทางหนีพ้น เซินชัยโรพยักหน้าโดยแรงอย่างได้ใจ พลางกล่าวว่าท่านย่าปราดเปรื่องอย่างแท้จริงเจ้าค่ะ ในที่สุดตระกูลไปที่น่ารังเกียจก็ต้องไสหัวออกจากเมืองหลวงไป ไม่รู้วันนี้อากาศดีเป็นพิเศษหรืออย่างไร กระทั่งแสงตะวันก็ยังดูสดใสสวยงามกว่าที่ผ่านมามากนัก ขณะกล่าวเซินชัยโหรยังจงใจมองไปลั่วเจิงอย่างเย้ยหยันทีหนึ่ง สีหน้าลำพองใจที่แสดงออกมาดูเปิดเผยชัดเจนอย่างมาก ช่วงนี้ร่างกายของฮูหยินผู้เฒ่าไปไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเหมือนเมื่อก่อน เมื่อเผชิญกับการจงใจหาเรื่องของย่าหลานตระกูลเซิน นางจึงไม่มีกระจิตกระใจลดตัวไปต่อปากต่อคำกับพวกนาง ถึงแม้เฮ่อปี้หลันจะเครียดแค้นอยู่ในใจ แต่เห็นฮูหยินผู้เฒ่าไปมิได้พูดสักคำ นางก็ไม่อยากหาเรื่องให้ตัวเองเดือดร้อนโดยไม่มีเหตุผล กลับเป็นคุณชายน้อยไปที่ถูกอุ้มอยู่ในอ้อมกอดของมารดาที่ทำปากยื่นพลางมองย่าหลานตระกูลเซินแวบหนึ่งกล่าวเสียงเบาว่า ท่านแม่ ยายแก่ที่อยู่ตรงนั้น หน้าตาน่ากลัวเหลือเกิน เขากล่าวจบยังซุกใบหน้าเล็กๆ เข้าไปในอ้อมกอดของมารดา ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองอีก ครั้นผู้คนที่เดินผ่านไปมาได้ยินดังนั้น ก็พากันก้มหน้าหัวเราะ ถ้อยคำของคุณชายน้อยไป กล่าวได้ไม่ผิดแม้แต่น้อย หน้าตาของฮูหยินผู้เฒ่าเซินยามนี้ ในสายตาของผู้คนที่ได้เห็น ดูน่าเกลียดน่ากลัวจริงๆ ฮูหยินผู้เฒ่าเซินที่มีรอยเหี่ยวย่นเต็มใบหน้า ได้ยินวาจานี้ พลันถลึงตาใส่คุณชายน้อยไปอย่างดุร้าย กล่าวเสียงเกรี้ยวกราดว่า เฮ้อ นางเด็กตระกูลไป ไร้การอบรมไปคนหนึ่งแล้ว นึกไม่ถึงว่าเด็กนี่เกิดมา ก็ไม่ได้ความเช่นเดียวกัน ช่างน่าอับอายขายหน้า จนไม่รู้จะพูดอย่างไรแล้ว ไปลั่วเจิงที่เจรจากับยามเฝ้าประตูเมืองเสร็จ ปลายตามองอีกฝ่ายด้วยสีหน้าคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม ผู้ที่มีดวงตาทุกคนในที่นี้ต่างดูออก คนที่น่าอับอายขายหน้า จนไม่รู้จะพูดอย่างไร เห็นทีจะเป็นพวกเจ้าสองย่าหลาน ที่แก่แล้วประพฤติตนไม่น่าเคารพ ที่ยังเด็กก็ปากร้ายใจดำ ดีร้ายอย่างไร จวนกัวกงก็เป็นตระกูลมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก นึกไม่ถึงข้างนอกสุขใสข้างในเป็นโพรง ช่างน่าเศร้าและน่าสมเพชเสียจริง เซินชัยโรแผ่เสียงตวาดว่า ไปลั่วเจิง เจ้ายังมีอะไรให้ลำพองใจได้อีกหรือ อย่าลืมเล่า ตอนนี้เจ้าตระกูลไปเป็นแค่สุนัขตกน้ำที่ใครๆต่างก็ไล่ตี ถูกราชสำนักขับไล่ออกจากเมืองหลวงแล้ว ยังมีหน้ามาต่อปากต่อคำกับพวกเราจวนกัวกงที่นี่อีกหรือ เจ้าเชื่อหรือไม่ ขอเพียงท่านพ่อของข้าพูดมาคำเดียว ก็ทำให้พวกเจ้าคนทั้งตระกูลไป ตายแบบไม่มีที่ฝังได้แล้ว คำพูดของคุณหนูเซินช่างน่ากลัวจริงๆ พี่น้องทุกท่านรีบเข้ามาเป็นสักขีพยานให้ข้าด้วยเถิด หากมีวันใดที่พวกข้าตระกูลไป ซึ่งเหลือเพียงสตรีและเด็กต้องมีอันเป็นไป ประสบกับเรื่องไม่คาดฝันขึ้นมาจริงๆ ก็อย่าได้สงสัยเป็นอื่นใด เหตุที่เกิดขึ้นต้องมีคนของตระกูลเซินซึ่งเป็นผู้มีใจคอคับแคบบงการอยู่เบื้องหลังแน่ ด้วยต้องการจะกำจัดพวกเราตระกูลไปให้สิ้นซาก ไปลั่วเจิงมีท่าทางราวกับกลัวว่าใต้ล่าจะไม่วุ่นวาย รีบเรียกบรรดาชาวบ้านที่แอบดูความคลึกครื้นอยู่อีกด้าน เข้ามาอย่างรวดเร็ว ส่วนบุญคุณความแค้นระหว่างตระกูลไปกับตระกูลเซินมิได้เป็นเรื่องแปลกสำหรับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวงมาหลายสิบปีเหล่านี้แต่อย่างใด 5 ปีก่อน เรื่องที่ตระกูลเซินถอนหมั้นตระกูลไปอย่างเอิกเกริก ยังคงมีคนหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยกันเหมือนเป็นเรื่องตลกจวบจนบัดนี้ คุณหนูรองไปผู้นี้ในเมื่อมั่นหมายกับคุณชายตระกูลเซินแล้ว ก็ควรทำหน้าที่ของตนให้ดี ประพฤติตัวอย่างระมัดระวัง นึกไม่ถึงนางกลับแอบให้ท่าองค์ชายเก้าลับหลัง มิต้องสนว่าเรื่องนี้เป็นจริงหรือเท็จ แต่ภายใต้สถานการณ์ที่มีข่าวลือโจษจันไปทั่ว ภาพลักษณ์ของคุณหนูรองไปย่อมดิ่งลงเหวเป็นธรรมดาทว่าเวลา5 ปีผ่านไปในพริบตา ผู้คนส่วนใหญ่ต่างก็ค่อยๆเห็นกันชัดเจน ว่าคุณหนูตระกูลไปที่ถูกผู้คนเล่าลือกันจนชื่อเสียงฉาวโฉ่ในตอนนั้น ประพฤติตนด้วยความเรียบร้อยเหมาะสมมาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมา ยามมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนก็ไม่เคยเกิดข้อพิพาทหรือความขัดแย้งใดๆ กลับเป็นคุณหนูของตระกูลเซินเสียอีก ที่ถือตัวว่าเป็นคุณหนูสูงศักดิ์แห่งจวนกัวกง ไม่เพียงเย่อหยิ่งอวดดี ใช้อำนาจรังแกผู้คน ยังก่อเรื่องก่อราวอยู่บ่อยครั้ง สร้างศัตรูไว้มากมายโดยไม่รู้ตัว เนื่องด้วยชื่อเสียงด้านนิสัยพาลีพลานขวางของคุณหนูเซินผู้นี้ เป็นที่โจษจันขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้แม้อายุของนางจะล่วงเลยวัยที่เหมาะแก่การออกเรือนมาแล้ว แต่กลับยังไม่มีคุณชายบ้านใด ยินดีมาสู่ขอนาง เคยมีตระกูลใหญ่และชนชั้นสูงอยู่สองสามตระกูล ที่คิดอาจเอื้อมอยากเป็นทองแผ่นเดียวกับจวนกัวกง พยายามไปสู่ขอนางจากตระกูลเซิน ผลคือหากมิใช่คุณหนูเซินรังเกียจที่อีกฝ่ายหน้าตาไม่ดีพอ ก็รังเกียจที่อีกฝ่ายมีความรู้ความสามารถเทียบตนมิได้ ถึงขั้นกล้าออกปากพูดว่าใต้หล้านี้มีเพียงองค์ชายเก้าเจ้าจิ่งเท่านั้นที่คู่ควรกับตน โดยสรุปเซินชัยโหรตอนนี้ที่อายุ 18 ปีแล้วยังมิได้ออกเรือนไป เพราะนางทำตัวเองทั้งสิ้น เมื่อเห็นว่าตระกูลไปประสบเคราะห์กรรม ชาวบ้านเหล่านี้บ้างดูความคลึกครื้น บ้างแอบเห็นใจ เซียวหยวนโหเป็นคนเช่นไร ทุกคนต่างรู้ดี บอกว่าเขาเป็นขุนนางทรยศแคว้นต้าฉี พวกเขาไม่เชื่อแต่อย่างใดทว่าพระราชดำรัสของฮ่องเต้มีความสำคัญอันดับหนึ่ง พวกเขาที่เป็นชาวบ้านตัวเล็กๆ นอกจากมองดูเฉยๆแล้ว ก็ไม่อาจกระทำสิ่งอื่นใดได้จริงๆ ยามนี้เห็นฮูหยินผู้เฒ่าเซินพาหลานสาวที่ชื่อเสียงไม่ค่อยดีคนนั้น มาเยาะเย้ยถากถางคนตระกูลไปถึงเพียงนั้น จึงย่อมมีผู้ที่รักความยุติธรรมบางคนกล่าวประณามขึ้นมา ท่ามกลางฝูงชนว่าคนตระกูลเซินไม่ค่อยมีคุณธรรมสักเท่าใด ตระกูลไปเป็นเช่นนี้แล้ว พวกเขากลับเหยียบย่ำซ้ำเติมอีก ช่างเป็นคนต่ำช้าที่ไม่ควรเข้าไปข้องเกี่ยวด้วยจริงๆ ฮูหยินผู้เฒ่าเซินกับเซินชัยโหรเห็นคนส่วนใหญ่มารวมตัวกัน วิพากษ์วิจารณ์พวกตน สีหน้าจึงดูย่ำแย่ ดำยิ่งกว่าพื้นรองเท้าเสียอีก เป็นเซินชัยโหรที่ระงับอารมณ์ไม่อยู่ ชี้หน้าไปลั่วเจิงอย่างโกรธเกรี้ยว พลางด่าทอว่า เจ้าอย่าทำตัวหน้าไม่อายนัก ช้าเร็วต้องมีสักวันที่เจ้าจะเสียใจกับทุกสิ่งที่ตัวเองทำในวันนี้ ไปลั่วเจิงแค่นยิ้มดุร้ายให้อีกฝ่าย กล่าวทีละคำทีละประโยคว่า มีคำพูดหนึ่งกล่าวไว้ว่า สายน้ำไหลไปทางตะวันออก30 ปี ไหลไปทางตะวันตก30 ปี สิ่งใดๆล้วนไม่จีรัง เซินชัยโร ทางที่ดี เจ้าจงภาวนา อย่าให้พวกเราตระกูลไปได้มีวันกลับมาที่เมืองหลวงอีก มิเช่นนั้น เจ้าจะต้องชดใช้กับทุกถ้อยคำทุกประโยคที่เจ้ากล่าวในวันนี้อย่างสาสม จนตัวเจ้าเองก็ยังคาดไม่ถึง จวบจนเนิ่นนานหลังจากนั้น เซินชัยโรก็ยังไม่อาจลืมเลือน รอยยิ้มดุร้ายที่ไปลั่วเจิงยิ้มให้นางในตอนนั้น แท้จริงแล้วจะนำความสะทกสะท้านกับความตื่นตระหนกมาสู่นางเช่นไร จากเมืองหลวงถึงตำบลชีซี หากเร่งเดินทางจะใช้เวลาราว 7-8 วัน ช่วงนี้ร่างกายของฮูหยินผู้เฒ่าไปไม่ค่อยดี เพื่อป้องกันมิให้ความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางไกลทำให้อาการป่วยของฮูหยินผู้เฒ่าทรุดลง ไปลั่วเจิงจึงเสนอว่าให้ค่อยๆเดินทางไป ถึงอย่างไรพวกนางก็ยังมีเวลาไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเดินทางทั้งวันทั้งคืน โชคดีในขบวนที่ติดตามมาด้วย มีท่านหมอลีซึ่งมีวิชาแพทย์สูงส่งกับจูเหลียนช่วยกันดูแล สุขภาพของฮูหยินผู้เฒ่าไปถึงได้ไม่ทรุดโทรมมากนัก หลังจากผ่านเรื่องสะเทือนใจมาอย่างต่อเนื่องเช่นนี้ เฮอปี้หลันก็เริ่มเดินออกจากเงามืดของความโศกเศร้า ค่อยๆเรียนรู้ที่จะยืนหยัดและเผชิญหน้ากับความจริง ในบรรดาคนเหล่านี้ ผู้ที่โดดเด่นที่สุดก็คือคุณชายน้อยไปผู้เยาว์วัย เดิมทีนึกว่าเมื่อเขาต้องประสบกับความเปลี่ยนแปลงของครอบครัวในครั้งนี้ คุณชายน้อยที่เคยอยู่ดีกินดี จะทนความลำบากระหว่างการเดินทางไม่ไหว จนร้องไห้จ้าระหว่างทาง ผลคือคุณชายน้อยไปรู้ความอย่างยิ่ง ทั้งยังคอยปลอบโยนท่านย่ากับท่านแม่อยู่บ่อยครั้ง เหมือนผู้ใหญ่ตัวเล็กคนหนึ่งว่า รอจนเขาเติบใหญ่แล้ว จะต้องชิงบ้านตระกูลไปกลับคืนมาให้ได้ พวกคนที่เคยรังแกพวกเขาก็อย่าหวังว่าจะได้อยู่ดีมีสุขแม้แต่คนเดียว ชาติก่อนเฮอปี้หลันต้องจากโลกนี้ไป ทั้งที่อายุยังน้อย ไม่มีโอกาสได้ให้กำเนิดไปเจียอี้หนูน้อยที่น่าปลาบปลื้มคนนี้ วันนี้สถานการณ์กลับตรงกันข้าม ไม่เพียงท่านย่ากับท่านน้ายังมีชีวิตอยู่อย่างสงบสุขปลอดภัย ตระกูลไปยังมีหนูน้อยที่น่ารักน่าเอ็นดูเช่นนี้ เพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งด้วย ไปลั่วเจิงรักและเอ็นดูน้องชายต่างมารดาของนางคนนี้เป็นอย่างยิ่ง หนูน้อยก็เกาะติดประจบเอาใจพี่สาวคนรองของเขาต่างๆนานา เช่นเดียวกัน สรุปคือการเดินทางจากเมืองหลวงไปยังตำบลชีสี่ในครั้งนี้ เพราะมีไปเจียอี้อยู่ด้วย จึงช่วยลบล้างความรู้สึกโศกเศร้าลงไปได้มาก เขามอบเสียงหัวเราะมากมายให้แก่ขบวนเดินทางนี้โดยไม่รู้ตัว เดินทางลุ่มลุ่มดอนดอนมาเกือบ1 เดือน ทั้งครอบครัวก็มาถึงตำบลชีซีอย่างปลอดภัยในที่สุด หากเทียบกับเมืองหลวงที่รุ่งเรืองคลึกครื้น ที่นี่เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆธรรมดาที่มีผู้คนบางตา เนื้อที่ไม่กว้างขวาง อีกทั้งยังค่อนข้างยากจนล้าหลัง ตระกูลไปเป็นตระกูลบัณฑิตมาทุกยุคทุกสมัย บรรพบุรุษนับว่ามีทรัพย์สินอยู่บ้าง หลังจากนายท่านผู้เฒ่าไปเข้าเมืองหลวงไปเป็นขุนนางตอนอายุ 16 ปี บิดามารดาของนายท่านผู้เฒ่าไปก็ติดตามบุตรชายย้ายไปอยู่เมืองหลวง แม้เป็นเช่นนี้ บ้านบรรพบุรุษของตระกูลไปที่ตำบลชีซีกลับไม่เคยถูกขาย นายท่านผู้เฒ่าไปเป็นผู้ที่ชอบระลึกถึงความหลัง ก่อนสิ้นลมได้บอกกับฮูหยินผู้เฒ่าไปว่าหลังจากเขาตายไปต้องส่งกระดูกของเขากลับมาฝังในสุสานบรรพบุรุษตระกูลไปที่ตำบลชีสี่ให้ได้ หลายปีก่อนหน้านี้ ทุกครั้งเมื่อถึงวันครบรอบวันตายของนายท่านผู้เฒ่าไป ฮูหยินผู้เฒ่าไปก็จะพาคนทั้งครอบครัวกลับตำบลชีซีเพื่อทำความสะอาดสุสานให้แก่บรรดาบรรพบุรุษตระกูลไป เมื่อหลายปีก่อนลั่วเหอเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ทำให้เกิดดินถล่มรุนแรง พื้นที่เส้นทางหลวงส่วนใหญ่ถูกปิดกั้น มีสะพานเล็กๆ 2-3 สะพานที่ผ่านตำบลชีซีก็ถูกทำลายจนพังราบ ส่งผลให้คนเดินทางไม่อาจผ่านทางได้อย่างราบรื่น หลังจากนั้นไม่นานไปเจิ้งเจี๋ยก็แต่งงานกับเฮ่อปี้หลันอย่างเป็นทางการ ต่อจากนั้นก็ได้ให้กำเนิดไปเจียอี้ ฮูหยินผู้เฒ่าไปทนทำใจให้สะใภ้กับหลานชายที่ยังเด็กอยู่ต้องระหกระเหินเดินทางไกลมิได้ ดังนั้นช่วงเวลา5 ปีที่ผ่านมา นี่จึงเป็นครั้งแรกที่ย่าหลาน3รุ่นเหยียบย่างเข้าสู่ผืนแผ่นดินของตำบลชีซี บ้านบรรพบุรุษตระกูลไปเป็นบ้านหลังแรกที่ตั้งอยู่บนถนนใหญ่จินหวาของตำบลชีซี เป็นเรือนใหญ่ที่มีทางเข้าออก6ทางหลังหนึ่ง แม้ไม่อาจเทียบได้กับจวนเซียวหยวนโหที่เมืองหลวง แต่ที่ตำบลชีซี ชื่อเสียงกับคำสรรเสริญของตระกูลไป นับว่าอยู่เหนือผู้ใด ระหว่างทางที่ผ่านมา ไปลั่วเจิงได้ฟังจากปากของฮูหยินผู้เฒ่าไป ทางนี้มีผู้เฒ่าแซ่หลิวคนหนึ่ง เป็นเด็กรับใช้ที่ซื้อไว้เมื่อครั้งนายท่านผู้เฒ่าไปยังหนุ่ม หลังจากนายท่านผู้เฒ่าไปเข้าเมืองหลวงไปเป็นขุนนางแล้ว คนตระกูลไปก็ย้ายตามเขาไปเมืองหลวงทั้งครอบครัว เหลือเพียงเด็กรับใช้แซ่หลิวผู้นี้กับคนรับใช้ที่ภักดีอีก 2-3 คน อยู่ที่ตำบลชีซี รับผิดชอบทำความสะอาดและดูแลบ้านบรรพบุรุษหลังนี้ ไม่ว่าจะเป็นก่อนเกิดใหม่หรือหลังเกิดใหม่ ความทรงจำที่ไปลั่วเจิงมีต่อบ้านบรรพบุรุษที่ตำบลชีซีล้วนไม่ลึกซึ้ง จำได้เพียงเลือนรางว่าท่านปู่มีญาติห่างๆอยู่ที่นี่ บ้านญาติมีเด็กน้อยที่อายุใกล้เคียงกับนางอยู่ 2-3 คน ตอนนั้นนางอายุยังน้อย ประมาณ 5-6 ขวบเท่านั้นกระมัง มีครั้งหนึ่งท่านน้าไปเดินเล่นและซื้อกำไลหยกสีเขียวมรกตให้นางวงหนึ่ง เนื้อหยกของกำไลวงนั้นงดงามไม่เลว ขับผิวจนข้อมือเล็กๆของนางดูขาวเนียนผุดพอง ชวนมองยิ่งนัก ผลคือกำไลหยกวงนี้นางสวมได้ไม่ถึงครึ่งวัน ก็ถูกเด็กน้อยคนหนึ่งในบ้านญาติห่างๆทำแตก ตามหลักกำไลแตกไปแล้ว ขอเพียงเด็กคนนั้นกล่าวขอโทษนางสักคำก็จบเรื่อง นึกไม่ถึงว่าเด็กคนนั้นไม่เพียงก่อเรื่อง ยังไม่มีความละอายใจแม้สักนิด ตรงกันข้ามยังชิงตัดหน้าวิ่งมาฟ้องท่านย่า หาว่าตนมือซนไปแกล้งนาง ถึงได้ไม่ระวัง ทำให้กำไลโดนกระแทกแตก ท่านย่าบิดหูนางตำหนิว่านางเป็นเด็กซุกซนไม่เชื่อฟัง นางที่มีปากแต่พูดไม่ได้ โมโหจนวันนั้นไม่กินอาหารค่ำ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ความรู้สึกดีที่ไปลั่วเจิงมีต่อตำบลชีซีจึงมาลายหายไปสิ้น เพราะความทรงจำครั้งนั้น รถม้าสองคันที่บรรทุกคนตระกูลไปมา ค่อยๆหยุดลงที่หน้าประตูบ้านบรรพบุรุษของตระกูลไป เห็นเพียงหน้าประตูบ้านบรรพบุรุษมีสิงโตหินลักษณะน่าเกรงขาม ท่าทางฮึกเหิมตั้งอยู่สองตัว ประตูบานใหญ่สีชาติสูงตระหง่าน ห่วงประตูสีทองเหลืองขนาดใหญ่ยักษ์สองวง แขวนอยู่กึ่งกลางบานประตู หมิงเย่กับจูเหลียนกระโดดลงจากรถม้าก่อน จับห่วงประตูออกแรงเคาะสองสามครั้ง ไม่นานเท่าใด ก็ได้ยินเสียงประตูเปิด ประตูบานหนึ่งถูกคนแง้มเปิดจากด้านในเป็นช่องเล็กๆ ใบหน้าของชายหนุ่มผู้หนึ่งชะโงกออกมาจากช่องประตูนั้น หน้าตาธรรมดาทั่วไป สีหน้ายังบ่งบอกถึงความรำคาญ พวกเจ้ามาหาใคร หมิงเย่กับจูเหลียนสบตากันแวบหนึ่ง จากนั้นพูดขึ้นพร้อมกัน ไม่ทราบว่าพ่อบ้านหลิวอยู่หรือไม่ พ่อบ้านหลิวหรือ เสียงของชายหนุ่มนั้นสูงขึ้นเล็กน้อย จากนั้นกล่าวอย่างขุ่นเคืองใจว่า ข้าไม่รู้จักพ่อบ้านหลิวอะไรนั่น พวกเจ้ามาผิดที่แล้ว เขากล่าวจบก็ปิดประตูบานใหญ่ทั้งสองบานโดยแรง ปล่อยให้ทุกคนยืนนิ่งอึ้งอยู่ที่เดิม เจ้ามองข้าข้ามองเจ้า ต่างคนต่างสับสนงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า ฮูหยินผู้เฒ่า พวกเราไม่ได้กลับตำบลชีสี่มา5-6 ปีแล้ว ไม่แน่ว่าทางพ่อบ้านหลิวนี้อาจเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เฮอปี้หลันพอจะจำพ่อบ้านหลิวผู้นั้นได้ อีกฝ่ายเป็นชายชราที่ปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างซื่อสัตย์ เพราะได้รับความเมตตาจากตระกูลไปมาตั้งแต่เด็ก จึงภักดีต่อตระกูลไปอย่างยิ่ง เมื่อครู่ชายหนุ่มคนนั้นบอกว่าเขาไม่รู้จักพ่อบ้านหลิว จึงอธิบายได้เพียงอย่างเดียวว่าในช่วง 5-6 ปีที่พวกเขาไม่ได้มาที่นี่ พ่อบ้านหลิวอาจป่วยหรือตายไปแล้ว หูหยินผู้เฒ่าไปที่ถูกสาวใช้สองคนพยุงลงจากรถมา ก็มีสีหน้างุนงงเช่นเดียวกัน การคาดเดาของเฮอปี้หลันใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ชายหนุ่มที่เพิ่งมาเปิดประตูเมื่อครู่คนนั้นโผล่มาจากไหนกัน ไปรั่วเจิงรู้สึกเช่นเดียวกันว่าเรื่องราวดูน่าสงสัยอย่างยิ่ง นางให้หมิงเย่กับจูเหลียนเคาะประตูต่อไป ดีร้ายอย่างไร บ้านหลังนี้ก็คือบ้านของพวกนางตระกูลไป วันนี้ถูกคนซึ่งมีที่มาที่ไปไม่ชัดเจน ปิดประตูใส่ไม่ให้เข้า นี่มันเรื่องอะไรกัน สาวใช้ทั้งสองคนต่างไม่ใช่คนที่รับมือง่าย ครั้นได้รับคำสั่งจากคุณหนูรอง จึงพากันถูไม้ถูมือ จับห่วงประตูทองเหลืองใหญ่ยักษ์ เริ่มเคาะประตูโดยแรงอีกครั้ง คนข้างในคล้ายทนการรบกวนไม่ไหว ชั่วพริบตาที่เปิดประตูใหญ่ออกมา ก็พูดกระโชกใส่ด้วยสีหน้ารำคาญทันที พวกเจ้าเป็นคนบ้ามาจากไหน วิ่งมาอาละวาดอะไรที่บ้านตระกูลเจียง รีบไสหัวไปเสีย หากยังวุ่นวายอีก ระวังข้าจะจับพวกเจ้านางสารเลวสองคนนี้ให้ทางการ ให้ผู้ว่าการโบยก้นพวกเจ้า หมิงเย่กับจูเหลียนเคยรองรับอารมณ์คนอื่นแบบนี้เสียเมื่อไร หลังจากอีกฝ่ายด่าคำว่านางสารเลวออกมา หมิงเย่ที่อารมณ์รุนแรง จึงเงื้อมือขึ้นฟาดหน้าคนผู้นั้นอย่างแรง โอ้ย แม่จ๋า ฝ่ามือนี้ตบแรงเอาการ ผู้ชายตัวโตๆคนหนึ่งกลับถูกเด็กสาวที่เตี้ยกว่าตนเองเกินครึ่งศีรษะตบปากจนกระเด็น ไม่รอให้เขาเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น หมิงเย่ที่โมโหจนหน้าแดงก่ำก็เดินเข้าไปเหยียบหน้าอีกฝ่ายไว้ กล่าวอย่างโกรธเกรี้ยวว่า ล้างปากของเจ้าให้สะอาดหน่อย หากเจ้ายังพูดจาเหลวไหลอีก ข้าจะเลาะฟันเหลืองๆจากปากเหม็นๆของเจ้าให้หมด ช่วยด้วย มีคนจะฆ่าข้า ช่วยด้วย ชายหนุ่มตัวโตคนหนึ่งกลับถูกเด็กสาวตัวเล็กสั่งสอนจนร้องหาพ่อเรียกหาแม่ต่อหน้าผู้คนมากมายเช่นนี้เสียได้ พวกหูหยินผู้เฒ่าไปไม่รู้จะร้องไห้หรือหัวเราะดีจริงๆทว่าในใจของทุกคนยังรู้สึกสงสัยอยู่เล็กน้อย บ้านบรรพบุรุษตระกูลไปเลี้ยงคนโง่แบบนี้ไว้ในบ้านตั้งแต่เมื่อใดกัน
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ